สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
จ้าสวัสดีจ้ะเจอรี่มาทวงสัญญาใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ดีครับ โอ้เหมือนรู้ใจเลยครับนี่ผมมาตามสัญญาชัดๆเลยแหละครับเป็นไงบ้างครับ
มาทวงสัญญาเรื่องโหงวเฮ้งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็เกือบลืมไปนะแต่ว่า
อืม
มานึกขึ้นได้เลยเตรียมไว้ให้หมดแล้วล่ะเอางี้ดีกว่าพี่ว่านะเจอรี่วันนี้เรามาเริ่มกันที่
อืม
ใบหน้ารูปสามเหลี่ยม
อืม
สำหรับคนที่มีใบหน้ารูปสามเหลี่ยมตามโหงวเฮ้งเรียกว่ารูปหน้าธาตุไฟจ้ะจะเป็นคนที่มีความแปรปรวนทางอารมณ์สูงคิดไวทำไวกล้าได้กล้าเสียซึ่งคนที่มีรูปหน้าแบบนี้ควรเลือกกรอบแว่นที่ด้านล่างกว้างกว่าด้านบนหรือเลือกแว่นไร้กรอบล่างซึ่งจะช่วยปรับสมดุลให้ใบหน้านั้นดีขึ้นและสำหรับคนที่มีใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมนะตามโหงวเฮ้งเรียกว่ารูปหน้าธาตุดินมักเป็นคนที่มีทิฐิแรงบากบั่นมุมานะมีกระบวนการความคิดเป็นระบบแบบแผนคนที่มีใบหน้ารูปนี้ควรเลือกกรอบแว่นทรงกลมหรือทรงหยดน้ำจะช่วยเพิ่มความมนให้ใบหน้าปรับลุคให้ดูนุ่มนวลขึ้นจ้ะพี่เฉลยหมดทุกรูปหน้าแล้วนะไม่ต้องมาทวงอีกแล้วด้วย
อืม โอ้โหไม่แล้วล่ะครับผมต้องขอบคุณพี่น้ำผึ้งนะครับที่คอยติดตามข้อมูลดีๆจนครบมาให้กับผมอย่างนี้ผมจะได้ไปแนะนำเพื่อนๆในการเลือกกรอบแว่นให้ตรงกับโหงวเฮ้งของพวกเขากันครับ
แหมเรามีอะไรเราก็ต้องแลกเปลี่ยนกันเนาะ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ